กราบสบายดี FC ทุกคนครับเด้อ เมื่อวานนี้ ก็กราบขอโทษขออภัยครับ FC ที่เข้ามาคอมเมนต์ไว้ มีปัญหาคือว่าผมเข้าไปตอบคอมเมนต์บ่ได้ ผมก็เลยลบ คลิปเมื่อวานนี้ถิ่ม จั่งใดก็ขอโทษขออภัยครับ ผู้ที่มาคอมเมนต์แล้วก็ได้ มันเข้าไปบ่ได้ก็เลยต้องลบถิ่ม มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดคลิปใหม่มื้อนี้ อันนี้ก็ปูชุดใหม่ครับ เดี๋ยวจะไปขายมื้อนี้ ได้ส่ำนี้แหละครับ ปูก้ามใหญ่ๆ หนีบมือซะละ อันนี้ก็มีปูเนื้อครับ ปูเนื้อ ปูไข่เนี่ย พี่น้อง ปูไข่ วันปูนา สงสัยปล่อยลงน้ำไปแล่นหาผัวได้มั้งเนี่ย อยากมีผัวแต่น้อย ส่ำนี้ก็ไข่แล้ววะนี่ งึดหลาย ผู้ใดสิซื้อบัดนี้ ไส้นี้มันไส้ปูดองพี่น้อง ร้านส้มตำเขาเจ๊งไปหลายร้าน ร้านยำก็บ่ค่อยอยากมี ปกติต้องขายร้านยำ ร้านส้มตำครับ ปูไส้เนี่ย มันเป็นปูไส้ดอง ไส้น้อย เขาเอิ้นซุปเปอร์จิ๋ว หรือปูไข่ฝอย น้อยๆ ก็มีไข่ ฟ้าวมีผัวอะไร นี่ก็ได้ประมาณ 4-5 โลพี่น้อง พอได้กิน พอได้กินได้อยากช่วงโควิด ถ้าได้จั่งซี้ก็แจ๋วอยู่หั้นแหล้วนี่ ใหญ่ๆ จั่งซี้ แต่ว่าปูใหญ่ๆ จั่งซี้บ่ค่อยมีราคาหรอกพี่น้อง เป็นตัวผู้ คือกันกับคนน่ะ ผู้ชายบ่มีราคา แต่ผู้หญิงสิมีราคา จั่งใดก็ขอขอบคุณนะครับ สำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามรับชม ที่มากดติดตามกดหยังไว้ก็ใจเย็นๆ ครับ เดี๋ยวสิกลับไปหา พอได้กินพี่น้อง กะต่าหน่อยหนึ่งพอดี จั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยครับ เมื่อวานลบถิ่ม เพราะว่ามันตอบคอมเมนต์บ่ได้ ก็เลยมาลงใหม่มื้อนี้ ตัวน้อยหลายนะพี่น้อง สิขายให้ไผล่ะ สิบ่ได้ดองกินเองซะตินี่ หรือสิดองแจก FC แจกคนละตัวละตัวละตัวไปเลย ขายบ่ได้ดีหลาย มันตัวน้อยโพดเนี่ย เฮ็ดหยังกินเนี่ย ดองน้ำปลาอย่างเดียวเนี่ยครับ รุ่นเนี่ย ดองน้ำปลา ร้านส้มตำ สิซื้อไส้นี่ ส้มตำปูดอง โอเคครับ สำหรับผู้ที่มาติดตาม ขอบคุณหลายๆ